เลยครับพี่น้อง มีแต่การทางบุญเด้อพี่น้องเด้อ 5 บาท 10 บาทก็มาโมทนา ตามที่อาจารย์บอกแล้วล่ะ ทาน 5 บาท 10 บาทก็ได้บุญคือกันครับพี่น้อง ทานเป็นร้อยเป็นพันก็ได้บุญคือเดียวนะ มาครับพี่น้อง บุญนำยูสู่ส่งสิ่งชะตาของเฮาครับพี่น้อง ที่โทษไม่ถึง มันหลายครับพี่น้อง ก็โมทนาสาธุไปนำเดียวนะครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับพี่น้อง ได้ทำบุญร่วมกัน เพราะหนึ่ง มีทานเสมอกัน จะได้ทานนำเดียวนะท่านสมพงษ์เอ๋ย มีศีลเสมอกัน จะได้บุญนำเดียว มีภาวนาเสมอกัน จึงได้ทำบุญร่วมกัน ทานศีลภาวนาเสมอกัน ผัวเมียเฮาก็คือเดียว อยู่นำเดียวได้ความสุขก็เพราะว่ามีศีลเสมอกัน เมียได้ศีลหลาย ผัวได้ศีลน้อย หายเดียวอยู่คู่มื้อ เพราะว่าศีลไม่เสมอกันนะครับ ถ้าผัวได้ศีลหลาย เมียได้ศีลน้อย ศีลไม่เสมอกันก็หายเดียว เรื่องน้อยๆก็หายเดียว ไม่เป็นแต่หายก็หาย เพราะว่าศีลไม่เสมอกัน มื้อนี้เฮามาเฮ็ดบุญ บุญเสมอกัน ศีลเสมอกัน ทานเสมอกัน ทานมันอยู่ที่ใจนะท่านพี่สมพงษ์ อย่าไปดูที่ปัจจัย ดูที่ใจ ใจของเรามีความศรัทธา ไม่มีเครื่องวัดว่าศรัทธามากศรัทธาน้อย ใจไม่มีเครื่องวัด ไม่มีตาชั่งมาวัดใจ เพื่อละศรัทธาหลาย เอาตาชั่งมาวัดดู มีได้เครื่องวัดนะครับ ไม่มีเครื่องวัดนะครับ เราอย่าไปดูที่ปัจจัย ดูที่ความศรัทธาของพี่น้องแต่ละท่านแต่ละฝ่ายที่มาร่วมบุญกันในวันนี้นะครับ โมทนาสาธุ เจ้าภาพโรงทานทุกโรงทานนะครับ คุณละถวายกฐินแล้วจะกินตั้งไว้เสียก่อน อ้าว ขอบคุณมากครับผม มา มายาย ยายศรีอีกรอบที่สามแล้ววันนี้ เห็น มาต่อยอด ได้ยินเสียงอาจารย์แล้วมันละอยู่ได้บ่ ยายศรีเนี่ยมารอบที่สามแล้วนะครับ จ้า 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 สาธุ สาธุ พี่น้องทางโน้นมาล่า ต่อเลยครับแม่ ต่อเลย ต่อบุญให้กับตนเอง ต่อยอดบุญให้กับตนเอง ให้อายุยาว อายุมั่นขวัญยืน ให้มีโภคทรัพย์ มียศ มีเกียรติ เฮาเป็นชาวบ้านก็มียศมีเกียรติอยู่แล้ว เป็นผู้มีเกียรตินะครับ ไม่ได้สร้างอะไรเสียหายให้กับสังคม แล้วก็ตายไปแล้วไปอยู่สวรรค์ นั่นคือที่อยู่ของผู้มีบุญ เทวโลกคือโลกของผู้มีบุญ โลกของเทวดา อายุของเทวดานี่แม่จ๋า นะครับ อย่างเช่นสมมุติว่า ไปอยู่ในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกานี่เขาบอกว่า อายุ ของเทวดานะ500 ปีทิพย์ เบิ่งแน่500 ปีทิพย์ผู้ใดแค่สวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ถ้าเป็นสวรรค์ชั้นยาวดาวดึงส์นี่อายุสวรรค์นี่มันอยู่ที่ 1,000 ปีทิพย์ อาจารย์จะเปรียบเทียบให้ฟังสองชั้นนี่แหละ ชั้นจาตุมหาราชิกานี่1 วันกับ1 คืนในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกานี่เท่ากับ50 ปีของโลกมนุษย์ ถ้า500 ปีทิพย์มันจะเป็นอยู่9,025,000 ปีทิพย์ของโลกมนุษย์9 ล้านปีผู้ได้พี่น้องตายจากซากได้ จากห้อย9 ล้านปี <laughs> แค่จาตุมหาราชิกา ถ้าไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นี่ 1,000 ปีทิพย์1 วันกับ1 คืนของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นี่เท่ากับ100 ปีของโลกมนุษย์ มีท้าวสักกะเทวราชเป็นหัวหน้าเทวดาหรือบ้านเฮาว่าพระอินทร์นะครับอินจอมอินทาธิราชนะครับ เปรียบเทียบสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นี่ ในโลกมนุษย์36,500,000 ปี เจ้าละตายแล้วเกิดเกิดละตายจักพบจักซานะครับ36,500,000 ปีทิพย์อันนี้ยกให้ฟังแค่สวรรค์สองชั้นนะครับยายสี่คนฟังอาจารย์มุลาว่าไม่อยากจะเชิญแต่คนมันน่ะเป็นต่อยอดดีกว่านะ แต่เนี่ยบ่น้อง เป็นเด็กน้อยกระดอยังหูแห้งการกุศล ได้มาต้นมาทานเชิงบาทบ่มียาน เอามาทานฉันแล้วเป็นจำนวน100ขอให้ถึงสันฟ้าเด้อลาผู้หลวงมา เจ้าหักใจแก่กาได้มาพรเงินตราได้มาโมทนา รับพรต่อไปเลยพี่น้องเด้อ โอ้พ่อเลยพี่น้องเอาสุขภาพนะครับ นะครับนำเรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับ ก่อนนี้เป็นก่อนสุดท้ายที่เราเล่าอวยพรเด้อพี่น้อง หลังจากนั้นจะเชิญพี่น้องบนศาลาเอาเตรียมความพร้อมในการทอด ถวายกฐินนะครับเนาะ ก็ส่งเป็นก่อนสุดท้ายเด้อพี่น้องเอาได้ผลน้ำเดียวนะครับเป็นก่อนส่วนรวมทุกภาคส่วน คุณแม่จ๋าเชิญครับเชิญเชิญเชิญจ้าจ้าเชิญครับผม ไม่อันนี้เจ้าภาพไม่มีท้ายแต่ก่อนเราจะมีท้าย มาไม่เจ้าภาพยังไม่ปิดท้ายรับได้ตลอดจนถึง 13 นาฬิกานะครับรับได้ตลอดเชิญครับแต่ก่อนลำนี้อาจารย์จะลำเป็นก่อนสุดท้ายเดี๋ยวจะขึ้นไป เตรียมงานข้างบนนะครับ กับทางหลวงพ่อนะครับ เป็นพรเป็นจพร5ประการหรือว่า เอาสองกรต่อกันก็ได้เนาะ แล้วแต่โอกาสอันสมควร
กัดเอาเสื้อด้วยนะเพราะว่ามันถึงจะอยู่เลยจะได้ ตอนกัดเอาเสื้อด้วยใช่
กัดเอาเสื้อกันเลยนะ
หมายถึงว่าเอาเสื้อนะ
โจ๊ก